พฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ต ในบางเรื่องราว ยกตัวอย่างเช่น เจอ คลิปนี้ ที่พูดถึงวิธีใช้ Apple Note เมื่อเข้ามาเปิดดูบน YouTube
Here's an amazing trick that's going to save you lots of time and help you remember anything. It's in the Notes app on your iPhone or your iPad or your Mac, so you do need one of those.
เราก็จะพบว่า
And I've been using Apple Notes for years, by the way, but I keep getting blown away.
มันพูดเยอะแยะยัวเยีย ฟังรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือ เราจะเข้ามากดตรงคำว่าแชร์ แล้ว Copy จากนั้น ไปที่ Gemini เราจัดการพิมพ์เข้าไปว่า ช่วยสรุปเป็นภาษาไทยจากคลิปนี้ให้หน่อย แล้วเราก็ เอา URL นั้นมาแปะเข้าไป แล้วส่งข้อมูลไป เมื่อเป็นเช่นนี้ Gemini ก็จะจัดการ สรุปให้เรา ดังนี้ นี่คือสรุปเนื้อหาจากคลิปวิดีโอ คลิปนี้นำเสนอคุณสมบัติที่มีประโยชน์มากใน แอป Apple Note นั่นคือการบันทึกเสียงพร้อมการถอดข้อความอัตโนมัติ ซึ่งช่วยประหยัดเวลาและช่วยในการจดจำข้อมูลต่างๆ คุณสมบัตินี้เคยมีใน Voice Memo แต่ตอนนี้ถูกรวมเข้ามาในโน้ตแล้ว วิธีการใช้งาน คุณสมบัติหลักการบันทึกเสียง คุณสามารถเริ่มบันทึกโดยการแตะที่ไอคอนคลิปหนีบกระดาษในโน้ตแล้วเลือก Record Audio อันนี้เราก็ไม่เคยรู้นะ ลองดูซิ เฮ้ย มันทำได้จริงๆ คุณสามารถเริ่ม บันทึกเสียงในโน้ตใหม่ได้อย่างรวดเร็วโดยการกดค้างที่ ไอคอน ตรงหน้าโฮม นารุโฮโด